นอกลู่ต่อมาครับไปที่สุรินทร์นะครับไปชมการแข่งขันกีฬาบุคลากรครับ นี่เป็นการแข่งขันมวยทะเลครับมีทั้งหญิงและชายของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์นะครับ เนี่ยครับสนุกสนานมากมวยทะเลนั้นไม่ว่าหญิงหรือชายสนุกทั้งนั้น นอกจากมวยทะเลแล้วครับยังมีการแข่งขันเตะปี๊บพศนี้นี่ฮิตจริงๆครับ
เลือกตามใจชอบเลยครับ
ข้างปี๊บต้องเขียนว่าเมียหลวงครับเพราะว่าแหมมันเตะด้วยใจครับถ้าเห็นเมียน้อยแล้วแหมอยากกอดมากกว่าอยากเตะ
พร้อมกันเลยครับเลือกตามใจชอบเลยครับ
ดูนะครับใครไกลที่สุดครับ
พร้อมกันเลยครับ
นี่เป็นผู้บริหารนะครับเปรี้ยงออกไปแล้วโอ้โหไกลมากครับ ท่านต่อมาครับอยากได้แชมป์คราวนี้จริงๆครับผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุรัตน์ลิ่มสกุลรองอธิการบดีครับเอาละครับตั้งท่าแล้วใส่ก็เต็มเหนียวครับไกลจริงๆครับ ไม่ใช่เฉพาะปี๊บครับรองเท้าก็ไกลด้วยครับ ลูกน้องต้องหยิบกลับมาให้ท่านครับ ดูอีกทีครับ ท่านรองอธิการบดีซัดเต็มเหนียวจริงๆครับ ฝรั่งบอกว่า food full daddy ครับเต็มตีนเตี่ยจริงๆครับ